สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จัดพิธีเปิดโครงการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อการพัฒนาผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลสู่ระดับอาชีพ ที่ศูนย์พัฒนากีฬาวอลเลย์บอลนานาชาติประจำประเทศไทย มหาวิทยาลัยรามคำแหง หรือที่รู้จักกันในยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ โดยมีนายปรเมศ ภักดีคีรีไพวัน ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและพัฒนากีฬาอาชีพ เป็นตัวแทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐ เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย นายทิติพฤกษอุ่ม อุปนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ โค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร อดีตผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และผู้อำนวยการหลักสูตร รวมไปถึงเฝิงคุนค่ะ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีน เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์ สองพันสี่ ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังได้อดีตนักกีฬามือเซตทีมชาติไทยอย่างปริมอินทวงศ์มารับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดทั้งโครงการ โครงการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและมวย และสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้จัดทำหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลไทย ให้ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ มีความรู้ความสามารถทัดเทียมกับผู้ฝึกสอนในระดับนานาชาติ ด้วยแนวทางวอลเลย์บอลสมัยใหม่ นำไปสู่การฝึกซ้อมที่เป็นระบบอย่างถูกต้อง สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เปิดรับสมัครผู้ฝึกสอนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งก็มีผู้ให้ความสนใจเนี่ยเป็นจำนวนมาก โดยได้มีการปรึกษากับการกีฬาแห่งประเทศไทย คัดเลือกผู้ฝึกสอนที่ผ่านเกณฑ์จำนวน สี่สิบ คน เข้าร่วมอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ สิงหาคม ที่ยิมเนเซียม หนึ่ง มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังได้มีการถ่ายทอดสดการอบรมผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ให้กับผู้ที่สนใจได้รับชมตลอดทั้งโครงการ โค้ชอ๊อต เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรในฐานะผู้อำนวยการหลักสูตรนะคะ ได้กล่าวว่าหลักสูตรอบรมผู้ฝึกสอนในครั้งนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกด้วยกันเป็น สาม กลุ่ม อย่างแรกก็คือจะเรื่องของการบริหารจัดการวอลเลย์บอลไปสู่ระดับโลก อย่างที่สองค่ะงานทฤษฎีและงานวิจัยจากทีมวิทยาศาสตร์การกีฬา และสิ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือเทคนิคและความรู้การเป็นโค้ชในระดับอาชีพหรือระดับชาติ
ก็โครงการนี้เป็นโครงการพัฒนาผู้ฝึกสอนไปสู่อาชีพนะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากของสมาคมที่ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เอ่อ เราได้ไม่ได้มีการอบรมมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับ การพัฒนาบุคลากรทางการกีฬาของเราในสมาคมวอลเลย์บอลเราก็ได้ ให้ความสำคัญมาทุกระดับนะครับ ในส่วนนี้เป็นส่วนของการ พัฒนาผู้ฝึกสอนไปสู่ระดับอาชีพก็ก็คือระดับสูงหน่อยนะครับ ในครั้งนี้ก็จะมีความพิเศษเนื่องจากว่า เรามีวิทยากร หลายท่านที่มีขีดความสามารถสูงมากนะครับใน ทางท่านนายกสมาคมก็มอบหมายให้ผมเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรนะครับผมก็จัดหลักสูตรนี้เป็นสามกลุ่มนะครับเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ทิศทางของการขับเคลื่อนกีฬาวอลเลย์บอลไปสู่ระดับโลกนะครับโดยท่านวิทยากรท่านอาจารย์ชันฤทธิ์วงศ์ประเสริฐก็มา มาบรรยายนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของทฤษฎีและงานวิจัยของ sport science นะทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาของเราทุกทีมเลยครับทุกท่านได้มาให้ความรู้หมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นส่วนของเทคนิคนะครับแล้วก็ knowledge ของโค้ชในการเป็นโค้ชระดับอาชีพหรือระดับชาติเลยนะครับอันนี้ก็ เป็นสามส่วนส่วนวิทยากร ในส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวผมเองด้วยแล้วก็ ผู้สอนทีมชาติด้วยรวมทั้ง ได้รับเกียรติจากเฝิงคุนนะครับที่เป็น instructor เป็นวิทยากรจากสหพันธ์เอเชียนะครับที่มาประจำอยู่ที่ศูนย์ที่กรุงเทพเนี่ยมามาบรรยายเรื่องของการพัฒนาตัวเซตนะครับผมถือว่าหลักสูตรเนี้ย ค่อนข้างจะเป็นหลักสูตรที่ที่ดีนะครับในการที่จะพัฒนาแล้วก็แลกเปลี่ยน ความรู้ แล้วก็ผู้ฝึกสอนรุ่นใหม่ๆนะครับที่ อยากจะได้รับความรู้ต่างๆที่เป็นองค์ความรู้นะครับทางด้าน sport science หรือทางด้าน coaching ก็ดีนะครับเราก็จะจัดให้อย่างเต็มที่ก็ถือว่า น่าจะเป็นโอกาสที่ดี
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดตามชมการไลฟ์สด การอบรมหลักสูตรผู้ฝึกสอนนะคะได้ผ่านทาง Facebook ของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะ